อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน ก่อนเรียนนะคะครูจะมีปริศนาคำทายให้นักเรียนทายกันนะคะอ่ะพร้อมหรือยังคะ สี่ทับสองพร้อมหรือยังคะ ไม่ตื่นเต้นเลยสี่ทับสองพร้อมหรือยังคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะก่อนเรียนครูจะมีปริศนาคำทายให้นักเรียนทายกัน ฟังดีนะคะคำที่หนึ่งสิ่งนี้ให้แสงสว่าง พิภพกว้างสว่างไสว เย็นดับรับแสงไป เข้าวันใหม่ส่องแสงจันทร์มีใครรู้ไหมคะว่ามันคืออะไร อะไรคะ พระอาทิตย์ถูกไหม อ่าถูกต้องค่ะพระอาทิตย์แล้วใครมีใครรู้ไหมคะว่าพระพระอาทิตย์ภาษาอังกฤษคืออะไร Sun ถูกไหมคะสะกดยังไง อ่ะ พระอาทิตย์ภาษาอังกฤษคือ S U N ถูกต้องไหมถูกต้องค่ะคำที่สอง สิ่งนี้มีแสงสว่าง อยู่ท่ามกลางดาวน้อยใหญ่ ดูตอบนะ บางคืนดูแหว่งไป เต็มดวงใหญ่เมื่อคืนเพ็ญ อะใครรู้ยกมือ อะไรคะ พระอาจารย์ถูกไหม ถูกค่ะไหนใครรู้ว่าพระอาจารย์ภาษาอังกฤษอะไรคะ มีใครรู้ไหม เฮ้ยเมื่อกี้อะไร M O อะไรนะ
M O N
มันมีมันมีมันมีอีกตัวหนึ่ง ถูกแล้วนะคะ พระอาจารย์แล้วพระอาจารย์ภาษาอังกฤษนักเรียนรู้ไหม ภาษาอังกฤษพระอาจารย์คืออะไร Moon คือภาษาอังกฤษของคำว่าพระจันทร์นะคะคุณสะกดซิ M O O N อ่านว่า moon แปลว่าพระจันทร์อ่ะ คราวนี้อีกคำใบ้หนึ่งนะคะ ตัวฉันคือใคร บินในท้องฟ้า มีปีกมีขา ชอบมาเป็นฝูง อายกมือตอบ นกภาษาอังกฤษคืออะไรคะ ไหนใครสะกดคำว่า bird ได้ B อะไรอ่ะ B มีคนบอกแล้ว B B ถูกต้องค่ะตัวแรก B B อะไร ใช่เหรอ bird นะคะ B I R D แล้วถ้ามีนกมันมาเป็นฝูงหลายตัวก็ต้องใส่ S นะคะ ใส่ S ข้างหลังเพื่อให้รู้ว่ามันมามากกว่าหนึ่งตัวนะคะ bird นกอ่ะนักเรียนรู้ไหมคะว่า พระอาทิตย์ พระจันทร์ นกนะคะคำเหล่านี้สิ่งคำไหนมีสิ่งเดียวในโลก รู้ไหม อันไหนมีสิ่งเดียวในโลก กับ พระอาทิตย์กับพระจันทร์มีสิ่งเดียวในโลก ส่วนนกเนี่ยมีได้ทั่วไปใช่ไหมคะ นกก็มีหลายชนิดใช่ไหม มีนกอะไรบ้าง
นกแก้ว
อ่านกแก้วนกอินทรีนกเขาเห็นไหมคะ เป็นคำนามเป็น คำศัพท์ทั่วไปนะคะ วันนี้วันนี้คำที่นักเรียนทายมาเนี่ย สิ่งที่ครูจะสอนในวันนี้ เราจะเรียนเรื่องคำนามนักเรียนรู้จักคำนามไหมคะ คำนามหรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเราอ่านว่า noun noun นะคะ แปลว่าคำนามสะกดอ่านพร้อมกันที่ noun noun แปลว่า แปลว่าคำนามแล้วเรียนรู้ไหมว่าคำนามคืออะไร นะคะคำนาม คำที่ใช้ ใช้อะไรคะ
เรียก
เรียกชื่อ
คน สัตว์
โอ้ เรียกชื่ออะไรบ้างเรียกชื่อ
คน
คน
สัตว์สิ่งขอ
อ่า
ง สถานที่
สิ่งของแล้วก็สัตว์
ที่
สถานที่ คำนามของคำว่าคน อะไรบ้างที่เป็นคนพ่อ
แม่
แม่
ปู่ย่า
ปู่ ย่า
ตา
ตา
ยายฉัน
ยาย เออสิ่งสัตว์ล่ะสัตว์อะไรบ้างที่เป็นสัตว์
แม
แมวหมา นก
ว ไก่
กา
ไก่
ไก่แล้วสิ่งของล่ะคะสิ่งของล่ะ
โต๊ะ พัดลม
อ่าพัดลมตู้เย็นไฟโต๊ะเก้าอี้ยางลบปากกา
ทีวี
ทุกอย่างรอบตัวเราที่เป็นสิ่งของเนี่ยเขาเรียกว่าคำนามนะคะคำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อนะ เรียกชื่อสถานที่ที่ไหนบ้างที่มีสถานที่
วั
อ้าววัด
ด โรงเรียนบ้าน
โรงเรียน บ้าน
โรงพยาบาล
สถานีตำรวจโรงพยาบาล ง่ายไหมคะคำนามง่ายไหมง่ายไหมอ่ะลองทวนพร้อมกันอีกทีนะคะคำนาม คือคำที่ใช้
เรียกชื่อ
ใช้
เรียกชื่อ
ใช้
เรียก
เรียกชื่ออะไรบ้าง
คนสัตว์สิ่งของสถานที่
อ่าคนสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานที่นะคะ และในวันนี้นะคะครู จะมีสื่อการสอนให้นักเรียนใช้นะคะนี่เป็นเรียกว่าลูกบอล ลูกบอลชนิดของคำในนี้นะคะจะมีคำหลายชนิดที่นักเรียนต้องรู้นะคะในระดับชั้นของนักเรียนเนี่ยหลักๆเลยสิ่งที่นักเรียนต้องรู้ก็คือหนึ่งคำนามสองคำสรรพนามหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า pronoun นะคะ สามคำกริยาภาษาอังกฤษเรียกว่า verb นะคะ verb ใช่ไหมคะเรียนภาษาอังกฤษ verb นะคะ นอกจากนั้นยังจะมีคำวิเศษ คำสันธานคำอุทานคำบุพบทที่นักเรียนต้องรู้แต่หลักๆเลยวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนเรียนเรื่องคำนามและชั่วโมงต่อไปเราค่อยมาเรียนเรื่องคำสรรพนามแล้วก็คำกริยาตามลำดับนะคะ แบบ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  ต่อไป อ่านักเรียนคะไหนมีใครเสร็จแล้วหรือยังยกมือซิ แปลว่ายังทำใบงานไม่เสร็จใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูขอทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ คำนามวันนี้เราเรียนเรื่องคำนามคำนามภาษาอังกฤษเราอ่านว่า noun นะคะ noun นะคะ คำนามคือคำที่ใช้อะไรคะนักเรียน ใช้อะไรนะ เรียกชื่ออะไรบ้าง คนสัตว์สิ่งของสถานที่ อ่านะคะคนก็พ่อแม่พี่น้องปู่ย่า ตา ยายนะคะวันนี้นะคะเน้นย้ำการทำรายงานของนักเรียนถ้านักเรียนหาคำศัพท์ ที่เป็นคำนามเสร็จแล้วให้หา คำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะเช่นคำนามคำว่าพ่อ พ่อนักเรียนเขียนคำนามคำว่าพ่อลงไปในใบงานใช่ไหมคะคำว่าพ่อและนักเรียนเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษของคำว่าพ่อลงไป คำว่าพ่อภาษาอังกฤษมีใครรู้ไหมคะ ฟ้าอะไรนะ อ่า father F A T H E R father อ่านพร้อมกัน father father อ่าอย่างนี้นะคะคำนามของเราเนี่ยนอกจากจะเขียนเป็นภาษาไทยแล้วให้นักเรียนเขียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ